สวนสนุกแคคตัสที่เราได้นำเข้าตลาดหุ้นเป็นบริษัทจำกัดมหาชน ก็จะมีบรรดาเหล่าผู้บริหาร ขอบคุณมาก แต่ละคนเนี่ยหน้าตาสงสัยฉงนกันหมดว่าเอ้ยมันคืออะไรแม้กระทั่งตากล้อง มีหนูรู้เพียงคนเดียวนะครับ
ยุง
ยุงไอ้นี่มันฉลาดนะเนี่ย มันฉลาดนะไอ้เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไป
แบทแมน
แบทแมน แบทแมน แบทแมน
แบทแมนมีปีกไหม
ไม่มี
ไม่มี
หมวก
ฮะ
หมวก
หมวก เฮ้ย
หมวก
หมวก ไปเอาหมวกมีปีกเอามาให้เอ็มเดี๋ยวนี้
หมวกมีปีก
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นวันเกิดของแอดมินกวางนะฮะถ้าอยู่ในเพจสวนสนุกแคคตัสนะฮะก็คือเขาเป็นแอดมินนะครับเขาคอยตอบแชทคอยแก้ปัญหาให้กับลูกเพจนะฮะแต่ถ้าในชีวิตจริงก็คือภรรยาสุดที่รักของหนูนั่นเองนะครับผมปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะไม่ได้บอกไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยเขาแต่ว่าเราจะก็อยู่กันเหมือนเดิมนะฮะ6คนทั้งบอร์ดบริหารนะครับสวนสนุกแคคตัสที่เราได้นำเข้าตลาดหุ้นเป็นบริษัทจำกัดมหาชน ก็จะมีบรรดาเหล่าผู้บริหาร ขอบคุณมาก เหนื่อยอ่ะจริง ท้อถามหนูท้อไหมคือถ้าตากล้องคนนี้ถ่ายอยู่มันก็ถ่ายอ่ะคือมันอยากถ่ายมันก็ถ่ายมันเราเล่นมุกอะไรมันไม่ฟังนะหูเหอไม่ฟังอะไรเนี่ยคือนี่รอนานแล้วนะบริหารเนี่ยกว่าจะบอกบริหารเนี่ยก็วันนี้เดี๋ยว birthday นะครับผมน้องกวางนะครับแล้วก็จะมีเกมนะฮะสนุกสนุกนะครับร่วมเป็นโบนัสให้กับน้องๆแล้วก็ชาวสวนสนุกแคคตัสทุกๆคนเลยโดยที่ทั้งหมดยังไม่มีใครรู้มีหนูรู้เพียงคนเดียวตากล้องแม่งก็ไม่รู้รู้ไหม ไม่รู้ <laughs> สนุกบอกเลยเดี๋ยวไป birthday กับแอดมินนะฮะ น้องกวางแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นเกมต่อเนื่องวันนี้มีอะไรสนุกสนุกนะครับหนูเชื่อว่าตลก ไม่ตลกมากหรอกแต่ว่าบอกเลยว่าน่ารัก <laughs> ไป นี่ หลบดิ ก็ตอนนี้นะเขาอยู่ไกลจากเรามากนะฮะเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาไม่ใส่ขนตาอะไรมันวะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ็มให้โชคดีทุกสีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ก็นี้จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนก็มาให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ป้าให้คนรักมากมีดาดดื่นขึ้นมาทำสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่นอายุยืนและปลอดโรคปลอดภัยเพียงเข้ามา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ก็ขอให้ภรรยาสุดที่รักของหนูนะครับมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนาก็สัญญาว่าจะรักกวางและก็ซื่อสัตย์กับกวางคนเดียวจ้า
ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ครองคู่ชีวิตรักด้วยกันไปนานๆ
คร
เออั
บไอ้จ๊อบ
ค่ะ
มึงตะโกนบอกพี่กวางจากนู้นอ่ะ
ขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทอง
โอเค ดังๆอะไรนะ น้องบอกขอให้มีความสุขครับนะฮะอาจารย์เพชร
มีความสุขรวยๆเฮงๆสวยๆทุกวันครับ
เออ เออนี่ถูกต้องนี่ถูกต้อง
โหยนี่อยู่เป็น Happy birthday to you
โอเคค่ะ
อีกนานไหม อธิษฐานเทียน <laughs>
เป่าเลยเหรอ
ปะใช้ปัดเอา
เออเนาะขออนุญาตนะคะ
ช่วงโควิด เอ็มเปิดไฟ โอเคมัน
เฮ้ยมันไม่ดับอ่ะ
อาจจะมาไม่ดับตรงเนี้ย มาถึงเกมแล้วเกมเนี้ยบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยหน้าตาสงสัยฉงนกันหมดว่าเอ้ยมันคืออะไรแม้กระทั่งตากล้องมีหนูรู้เพียงคนเดียวนะครับเดี๋ยวตากล้องด้วยนะฮะพี่นันครับมายืนนี้ record ยาวไปเลยยืนตรงนี้เรียงตามลำดับพี่กวางก่อนแล้วก็พี่นันข้อแม้คือเดี๋ยวคุณจะมีไมค์หนึ่งอันใครมายืนตรงนี้ก็แล้วแต่จะต้องใช้พูดกับไมค์ห้ามเลยฟิวเจอร์บอร์ดห้ามเลยฟิวเจอร์บอร์ดนะในเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับในเนี้ยมันจะมีโบนัสอยู่คุณทำได้กี่โบนัสเอาเขาเรียกว่าเอาใบเสร็จรับเงินมาแลกเป็นของขวัญวันเกิดวันนี้คือคุณแอดมินหรือน้องกวางเนี่ยภรรยาหนูเนี่ยเขาจะไม่ได้ใบเสียภาษีอันนี้คุณเอาใบเสียภาษีมาหักรายจ่ายมาเบิกแล้วแต่ว่าของขวัญวันเกิดของคุณเนี่ยมันอยู่ที่สติปัญญาคุณแล้วว่าคุณจะได้เท่าไหร่ใครได้เท่าไหร่ก็เอาตามนี้เลยนะครับตอบถูกก็เอาไปแบงค์พันมี5ใบ โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
กติกาเริ่ม ไม่มีการจับเวลาทุกอย่างอยู่ที่สติปัญญาของคุณเองในที่นี้มีทั้งหมด25ข้อจงบอกสิ่งที่ฟังนะครับ จงบอกสิ่งที่มีปีก พูดเสร็จปุ๊บถ้ามันมีอยู่ในนี้ผมจะเคาะระฆังและผมจะบอกว่าแบงค์ใบไหนคุณก็ได้ใบนั้นไป
สิ่งที่มีปีก
จงบอกสิ่งที่มีปีกย้ำนะครับพูดมาแล้วต้องอ๋อพูดมาแล้วต้องใช่ว่ะ
โอเค
เริ่ม
แมลงวัน
ไปคนต่อไป
เฮ้ยอะไร
คนต่อไปวนเลยวนเลย
แมลงวันมีปีกอะ
วนเลยเดี๋ยวนะ
20ยังไม่ได้เลย
เพนกวินเพนกวิน
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มี
เพนกวินเหรอเดี๋ยวนะ เพนกวินเพนกวินเพนกวิน ไม่มีไป อะไร
เป็ด
เป็ด เป็ดออกแล้วจ้าเฮ้ยมันอันนี้มันไม่ มันโอเคเป็ดออกแล้วจ้า
แบงค์พันเนี่ย
นะฮะ
โอ้โหแบงค์ยี่
เป็ด เป็ดไป
แล้วได้ต่อป่ะครับได้ต่อป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้รอบใหม่รอบใหม่
นก
นกอย่างเดียวไม่มี
เครื่องบิน
เครื่องบินออกแล้วจ้า
มีอ่ะ
อ้าวในโลกใบนี้พูดอะไรก็ได้ที่พอมีปีกพอพูดมันแล้วต้องอ๋อเครื่องบินจ้าเครื่องบินนี่จ้าเครื่องบินจ้าไปคนต่อไป
ต้องแหวกไว้ก่อนนะ
อะไรที่มีปีกเหรอ
อะไร
อุ้ยยากอะไก่
ไก่ไก่ ไก่ไก่นะครับไก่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 
โอ้
ไปไปไก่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 
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ ไม่มีเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เขาเรียกใบพัด โดนละโดนละ
ผ้าอนามัยครับ
เฮ้ย ผ้าอนามัยและผ้าอนามัย ผ้าอนามัยแบงค์พันีแบงค์พันออกแล้วจ้า
ป ก เย้
ผ้าอนามัยมีปีกไป
ขอบคุณครับ
ไป อะไรที่พูดถึงว่าพอพูดมาแล้วต้องมีปีกอาจจะเป็นจริงก็ได้จะจินตนาการก็ได้อะไรนะห่าน
ห่าน ห่าน
ห่าน ห่านนี่ห่านมีสองเท่าไหร่วะ100 100 100 ออกแล้วจ้า
ต้องมายืนแถวตรงเปล่า
เป็นประเภทหรือว่าเป็นชื่อ
อะไร
เป็นชื่อสัตว์ไหมหรือว่าเป็นแบบแค่ประเภทเดียว
ไม่อะไรที่มีปีกอะผ้าอนามัยมีปีกไหม อ่ะพูดมาปั๊บแล้วต้องบอกว่ามันมีปีกจะในจินตนาการก็ได้จะมีของจริงหรือว่าในหนังในอะไรเงี้ยคุณเคยเห็นอะไรก็ได้เร็ว ไว
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น เดี๋ยวนะ ยูนิคอร์นถือว่าไม่ได้แต่ว่า ไม่ได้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 ยูนิคอร์นไม่ได้
แสดงว่ามันคล้าย
ถ้ายูนิคอร์นไม่มีก็ต้องนี่ม้าบิน
หมาบินไม่มีครับไป
เอาอะไรวะ
ยุง
ยุงไอ้นี่มันฉลาดนะเนี่ย มันฉลาดนะไอ้เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไป
หงส์
หงส์ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ยนึกว่าจะหงแดงซะหน่อยเห็นหงแดงตั้งอยู่
ไม่มี เมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ไปแล้วอะเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ฮอ
ฮะ
ฮอ
<laughs> ฮอมันไม่ได้ไงเมื่อกี้ใครตอบเครื่องบิน
ไอเพชรเหรอใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เครื่องบิน
เครื่องบินได้ไปแล้วไม่มีไม่มีฮอไม่มีเยอะแยะเลยเอ็มลองนึกถึงสัตว์ลองนึกถึงอะไรที่มีปีกส่งให้น้องไม่มี ต่อไว้ คิดดีๆนกกระจอกเทศโอ้โห
นกกระจอกเทศ
มันต้องอย่างนี้เอาไป200นกกระจอกเทศเห็นไหมบอกแล้วต้องมีปีก
โอ้โห ขอบคุณครับ
ฮะ
อันนี้มีแน่นอน
อะไร
นกเขา
นกเขาไม่มีครับผมไป ไปไป
นกหัวจุก
นกหัวจุกไม่มี เอางี้นะบอกให้จะได้ไม่หลงกลนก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 หมดแล้วไม่ต้องทายเรื่องนกนกไม่มีแล้ว
กระหัง
กระหังนี่กระหังปะโถกระหังก็ต้องมีปีกดิมันมีกระด้งเอาไปกระหัง
กระหังมีปีก เออครับ
กระหัง คิดดีๆคิดดีๆ ถ้าพูดมาแล้วต้องแบบว่าอ๋อทุกคนมาคิดดีๆ กระหังไปแล้ว
ธง
ฮะ
ธง
อะไรบอกเฮ้ยกวางบอกน้องได้ช่วยปรึกษากันได้ครุฑถูกต้อง
ครุฑ
ครุฑมีปีกไป500 500
ในหนังใช่ไหม
ไม่รู้แต่พูดมาแล้วใช่ว่ะนี่ใบให้เยอะแล้วมันยังมีมันลงแมลงอะไรเยอะอะไรแปลกๆที่มันบินได้ดูดีๆนี่อะไรที่มันบินได้มีเยอะ
เต่าทอง แมลงเต่าทอง
เต่าทองไม่มีครับไปไปไปแต่ถือว่ามาถูกทาง
กวางรู้กวางรู้แบทแมน
แบทแมนแบทแม น แบทแมน
แบทแมนมีปีกไหม
ไม่มี
ไม่มี
แบทแมนไม่มี
กินนารี
กินนาลีนี่กินนาลีไอ้นี่อย่างเงี้ยฮะกินนาลีมีปีกเอาไป500 500ยิ่งลึกยิ่งยากยิ่งแบบปัญหาชาวแบบถ้าพี่พูดมามันมีปีกหมดปัญหาชาว
แมลงสาบ
แมลงสาบ มันโอ้โหมีคิดอยู่ในหัวแต่ไม่ได้เขียน
โอ้โห
แมลงสาบไม่มี
แมลงปอ
แมลงปอแมลงปอ เดี๋ยวนะ แมลงปอเอ้ยเดี๋ยวนะ แมงปอแมงปอมีอยู่ไปหนึ่งใบ โอ้โหเยอะเลยแบงค์พันยังไม่ออกเลยไม่ออกใบเดียวเอง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ ง่ายๆอย่างเงี้ยผีเสื้อเอาไปเอาไปผีเสื้อ มันง่ายไงผีเสื้ออะไรเงี้ยแถวอีสานยังมีเยอะเอ็มดูดีๆเวลาเข้าป่าเราได้ยินอะไร มีตัวอะไรมั่ง
อะไรอ่ะ เสือไม่มีปีก
เคยดูหนังไหมหนังในหนังนี่มันมีเยอะเลยที่เราเคยเห็นมันบินได้คนไทยก็ชอบบ้างบางคนก็ชอบ บางทีก็แบบว่าโอ้โหมันแข็งแรงนะถึงจะมาจากนอกโลกแต่ก็แข็งแรง
แอนแมน
แอนแมนไปแอนแมนแอนแมนไปแอนแมนไป
ผึ้ง
พึ่ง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 ครั้งหน้าละกัน
โปเกมอน
โปเกมอนไม่มีไม่มี
จักจั่น
จักรจันทร์ จักรจันทร์จักรจันทร์ไปจักรจันทร์ไป จักรจันทร์ไปกูแบงค์พันยังอยู่เยอะเลยอะอะไรที่ไม่ใช่สัตว์ก็มีนะลองนึกดีๆว่ามันมีปีกมีอะไรบ้างที่มีปีกมันอาจจะบินได้ก็ได้บินไม่ได้ก็ได้
จานบิน
จานบินไม่มีไป
UFO
ไป
UFO
ฮะ
UFO
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
NASA
ไม่ใช่
ยานอวกาศ
ยานอวกาศไปไปไปไม่มีไม่มี
มั่นใจมากเลย
ไม่มี มันอาจจะบินมีแล้วบินได้แต่บอกเลยว่ามีปีกถ้าพูดถึงว่าใช่ว่ามีปีก
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนชนระดาไม่มีไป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 
ไอรอนแมนครับ
ไอรอนแมนมีปีกที่ไหนละไปไม่มี
ผมนึกไม่ออก
ไอรอนแมนมาแบทแมนมาเหลือขาดอะไรบินได้ไอรอนแมนไปแล้วแบทแมนไปแล้ว
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนไม่ได้ไม่ได้
อยู่ในมาเวลไหม
ฮะ
อยู่ในมาเวลไหม
อยู่ไม่ได้วางเวไม่ได้อยู่มันเยอะแยะเลยเนี่ยมีแบทแมนไปแล้วไอรอนแมนไปแล้วแอนท์แมนไปแล้ว
ฟาลคอน
ฟาลคอนไม่มี
ไม่รู้
สัตว์อื่นๆเนี่ยมันมีแบบอะไรที่มันน่ารักน่ารักชอบทำให้คนเขารักกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
กามเทพ
กามเทพไม่มี เอ้ยกามเทพเป็นภาษาไทยใช่ไหมภาษาอังกฤษคิวปิดได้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 
ปิดไง
ได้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  มันยังมีอีกอะแมลงแมง มันยังมีแมลงมีแมงอีกดูให้ดีนึกให้ดี
แมงวี
แมงหวี่ไม่มีไม่มี
มังกร
มังกรมังกรมีปีกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไร อะไร
คน
คน
อะไรนะ
ไอเอ็มเธอมานี่มานี่ ไอ้นี่ตอบว่าคน มีเพราะเวลาเมาโดนหามปีก คนมีฮะคน1,000คน1,000คนมีเห็นไหมพอคนเมาแล้วต้องอะไรต้องหามอะไรหามปีกเห็นไหม มีอีก
นานแล้ว
ข้างบนก็มีนะข้างบนน่ะ บนสวรรค์ก็มีนะ
นางฟ้า
นางฟ้า นางฟ้า นางฟ้า นางฟ้ามีนางฟ้ามีปีกค่ะนางฟ้า
ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะมาเลฟิเซนต์
มันมารีวิเซนต์ ไม่มี
ก็บินได้อ่ะ
ก็บินได้แต่นี้ไม่มีไงไม่มีไปไม่มีไปนึกดีๆอะไรที่มีปีกไอ้จ๊อบ ง่ายๆเลย
บอล
อะไรนะ
บอล
บอลมีปีกได้ไง
นั่นแหละดิ
ปีกซ้ายปีกขวาถูกต้องถูกต้อง ฟุตบอลมีปีกไป 1,000 ไป มีอะไรอีกมีปีกเอ็ม
หมวก
ฮะ
หมวก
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 หมวกมีปีก
หมวกมีปีกเอามาให้เอ็มเดี๋ยวนี้
ไม้
ไม้เฮ้ยมันมีคำว่าปีกไม้ถูกต้องถูกต้องโอ้โหไอ้นี่ฉลาดรู้จักไหมปีกไม้อะโอ้ยไอ้ที่มันเป็นเศษออกมาไงเขาเรียกปีกไม้เอาไป 1,000 มันยังมีนะสัตว์ยังมีอีกนะสัตว์อะสัตว์ยัง
แมลงเหลือไหมแมลง
แมลงมีนี่แมลง แล้วก็เมื่อเช้านี้แอดมินเพิ่งกินไปอันเนี้ยแล้วก็มีเครื่องบินความเร็วสูง
F16
F16 ถูกต้อง F16 ถูกต้อง โอเคต่อไปใคร
แอดมินเพิ่งกินเมื่อเช้าเหรอ เมื่อเช้าเหรอ
จุ่มดาด
เมื่อเช้าไปกินด้วยกันเลยนิวสั่งมาให้แล้วนะไม่ใช่ สั่งมาให้เอ็มด้วย
ไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกต้อง ไก่ย่างถูกต้อง โอเคไก่ย่าง
แมงกุจี้
แมงกุจีไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
ชุดชั้นใน
ชุดชั้นใน ไม่มีไม่มี อะไรอะไรนะ
รถ
รถ
ครับ
รถถูกต้องเพราะว่าทำไมรถมีปีกเพราะรถมีปีกนก รถมีปีกนก
คืออะไรอีกแล้วเนี่ย
อ้าวไม่รู้จักปีกนกก่อนรู้จักไหม เนี่ยทุกคนรู้จักทั้งโลกปีกนกเมื่อกี้เขาตอบแบทแมนไปแล้วไม่ใช่แต่เป็นสัตว์นะ
ค้างคาว
ค้างคาวถูกต้อง
ขอบคุณครับ
โอเคต่อให้กวาง
เหลืออะไรอีกบ้างคะคร่าวๆ
แมลงอะไรที่ชื่อตัวเองใส่ไม้เอกอะไรอะไรมีปีก
แม
แมงมีอีกแมงมีอีก
แมงกวาง
แมงกวางถูกต้อง
กวางคืออะไรนะ
โอ้โหแมงกวาง ก็จะมีเขาไงมีอันนี้เป็นสัตว์นะอันนี้เป็นยอดมนุษย์อยู่ดีซีอันนี้ก็คือแมลงสีสวยๆอีกตัวหนึ่ง
เฮีย
เพียไม่ใช่ เพียบ้านป้างมีปีกอะ
แมลงพับ
แมลงทับถูกต้อง
ได้จริงเว้ย
แมลงทับ
แมลงสวยๆรู้เลย
เหลืออีก2อันอันนี้จะใบให้นะอันนี้เป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนเรามีแต่ว่าของเรามีไม่เหมือนคนอื่นเขาและอันเนี้ยที่แบบอยู่ดีซีอ่ะอยู่ดีซีใส่อยู่ข้างนอกตัวเราเองเลยใส่กางเกงในอยู่ข้างนอกเนี่ยตัวเนี้ย
กระรอก
กระรอกถูกต้องเพราะมีกระรอกบินได้ ไป
มันมีปีกเหรอ
อันนี้อะไรคนละคน
ฮีโร่ฮะ
กูใบชัดมากเลยนะเอากางเกงในไปข้างนอกเนี่ย
ซูเปอร์แมน
อะไรนะ
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน ไม่มีเขาตอบแบทแมน
แมน
ผม
มาดูคำเฉลยไม่มีเขาตอบแบทแมน มีผีเสื้อมีจักรจันทร์นางฟ้านี่มีไม้วงเล็บเรียกว่าปีกไม้ เครื่องบินรถนี่ปีกนกนะฮะ อันนี้เอาออกไปเก็บเอ็มของคนอื่นน่ะได้แล้วได้เลยแต่ว่าอันนี้เขาเป็นใบเสร็จมันต้องมาเป็นแคชเชียร์เช็คได้กี่ใบครับ
ได้5 ใบ
ได้5ใบนะครับอันนี้ขออนุญาตคืนนะครับแล้วก็มาแลกเป็นใบละ
อะไรได้
10,000 บาทนะครับผม เอาไป 50,000นะครับ
อุ้ยเอาของคนอื่นมายืมหน่อยดีวะ
1 2 3 4 5 ผมเตรียมไว้ 80,000 ได้แค่ 50,000 นะฮะ 11 12 13 15 16 ไม่ได้
อุ้ยมันไม่ได้ อ่ะ เอามายืมก่อนเดี๋ยวคืนให้อีกคนละพัน
17อันเนี้ย 50,000 นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมไหนดูดิว่าแต่ละคนได้ยอดเท่าไหร่อ้าวตามกติกา
อันนี้ 60,000นะ อันนี้60,000
โอ้โห
60,000
เท่าไหร่ละ
6 ใบ
โอ้โหสง่า 1,500 เท่าไหร่
2,020
2,000
อุ้ยเอ็มรวยอ่ะ
โอ้โห ได้เลยละ 1,500 เอาไปให้ครบ 2,000 เอาไป
ด้วยนะ ด้วยนะ
จำได้อะไร
มันดูเหมือนเยอะนะ
จำ ก็มึงได้ไป20ได้อะไร
โอ้ยปีอย่าพึ่ง
1,320
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จริงๆมีแบงค์20ไง
โอ้โหกูเข้าเลยอีก 10,000 โอ้โหใช่ปะเนี่ย
จริงๆอยู่ในกระเป๋านี้ลืมเลยพอเห็นจ๊อบมีแบงค์20แล้วเลยนึกได้
อย่าขี้โกงนะ อย่าขี้โกงนะ
ก็มี
3 4แต่กูจำได้ว่าแบงค์20ก็ได้
ใช่ นี่
ไม่อย่า เดี๋ยวพวกมึงจะโดนกูไอ้ขยันส่งเหลือเกิน ไอ้จ๊อบเอานี่มาเศษมา นี่เอาไป
โอ้โห เป็นคนที่6ได้60,000ค่ะ
โอเคนะฮะ
กวางเป็นลูกคนที่6
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของแอดมินนะครับก็อันนี้ก็พวกเราชาวสวนสนุกนะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นวันเกิดของแอดมินก็เลยมาแจกน้องๆนะครับก็มาเล่นเกมแหละเดี๋ยวคราวหน้าถ้าวันเกิดใครก็จะมาเล่นแบบเนี้ยนะฮะแต่คราวหน้า ไม่ได้ใบใหญ่อย่างนี้นะบอกก่อน <laughs> หรือว่าใครอยากให้เรานะชาวสวนสนุกแคคตัสเล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณมากนะครับก็อยากจะ
ไม่แต่มันเหลือเราก็ต้องให้แล้
อะไรแล้ว
วมาหอมทีหนึ่ง
ยังไงพี่นัน
หอมทีหนึ่ง
ไม่ได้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 
จะได้เอาตังค์ไปเลี้ยงน้อง
ไม่ได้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 พูดสโลแกนสวนสนุกก่อนนะครับ1 2 3รักนะรู้ไหมเออ
รักนะรู้ไหมเหรอบ๊ายบายค่ะ
ไป นะฮะ
Time to lose control.